มั่นคงค่ะ มาจากอาชีพการงานที่มั่นคง ใครก่อนหน้านี้โอ้โห เหนื่อยล้าอ่อนแรง นะคะ การเงินไม่ค่อยจะสู้ดีเลย ดวงพลิกผันแล้ว โชคทางการเงินจะเข้ามาด้วย แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าต้องมาจากความรับผิดชอบด้วย มาจากเอ่อบางทีต้องเป็นความรับผิดชอบ หรืออาจจะมาจากการที่คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ได้ทั้งนั้น นะคะ แล้วก็มาจากความสามารถ นะความสามารถ มีงานใหญ่ๆงาน งานที่คุณแบบว่า เรียกว่าต้องรับผิดชอบอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นก็มี นะคะส่วนบางท่านในเรื่องของการเงินจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำบ้านบ้าง นะคะค่าใช้จ่ายรอบด้านของคุณบ้างนะคะค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่บ้างค่าใช้จ่ายแบบว่าอาการเดินทางไกล รวมไปจนถึงรายได้มีอีกหนึ่งช่องทางอาชีพฟรีแลนซ์ของคุณอาชีพอะไรใดๆก็ได้รวมไปจนถึงถ้าไม่ใช่อาชีพฟรีแลนซ์ก็คือคุณจะมีโอกาสช่องทางรายได้ใหม่ๆที่คุณที่จะทำให้คุณก้าวหน้าเติบโตรวมไปจนถึงช่องทางอาชีพนั้นคุณรู้สึกว่าคุณรักสนุกในการทำงานคุณรู้สึกว่านี่แหละ คือคือคือใจรักหรืออารมณ์นี่แหละสิ่งที่ฉันอยากจะทำนั่นแหละค่ะเงินมันมาแล้วมาพร้อมอะไรมาพร้อมความสุขในสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ดวงชะตาค่ะ เขาฟ้องมาว่าดวงชะตา เกิดการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณทำให้คุณได้มีความรู้สึกฮึกเหิมมันเหมือนความเชื่อมั่นตัวเองมันรู้สึกว่าเอ๊ะฉันต้องลุยละฉันต้องทำละอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ส่วนแค่ว่าใครรอคอยเงินอะไรอยู่ในครึ่งปีนี้จะเป็นครึ่งปีที่คุณได้เงินจากการที่รอคอยนะยกตัวอย่างเงินตรงนั้นมาจากเงินจากปัญหามาจากครึ่งปีแรกก็แล้วแต่เงินมาจากการทำงานอะไรก็แล้วแต่ นะคะตรงนี้มันเป็นโอกาสพ่อค้าแม่ขายต้องขนขวาย เพราะว่าหนึ่งการตลาดแข่งขันสูง ถ้าคุณมีช่วงช่องทางสินค้าใหม่ๆอยากจะมาค้าขาย ก็น่าจะเป็นโอกาสหรือรวมไปจนถึงช่องทางลูกค้าใหม่ๆก็ต้องเป็นโอกาสของคุณค่ะ นะคะของชาวมะเมีย ใครคาดหวังอยากจะ ทำบ้าน ครึ่งปีนี้ต้องได้ทำบ้าน รายจ่ายไปกับบ้าน และบางท่านที่มีค่ารับผิดความรับผิดชอบกับคนในครอบครัวเครือญาติก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิม นะคะมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว บ้านมานะคะทรัพย์สินมานะคะใครทำงานแบบว่าเพื่อรวบรวมเงินเนี่ยอยากจะทำบ้านแล้วมีโอกาสได้ทำปรับปรุงบ้านด้วยแต่ถ้าใครต้องการได้บ้านได้รถจะมีโอกาสได้บ้านได้รถ รวมไปจนถึงการอาจจะได้โยกย้ายถิ่นฐานด้วยซ้ำไปนั่นคือบางท่าน นะคะเพราะบางท่านจะได้การเปลี่ยนแปลงไปอยู่ไกลๆไปต่างถิ่นแดนไกลได้ไปต่างประเทศได้อีกต่างหาก